สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดทองถ้วยเอกลักษณ์พาณิชย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมยุรีโพนารอดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลวรรณทองนพคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาณพรหลิมเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกันดาชูพินิจค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมสบู่สมุนไพรพาฝัน ในโครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีน้ำสมุนไพรอัญชันกับ ตะไคร้นะคะนำมาสกัดกันค่ะ เหยือกค่ะ แม่พิมพ์ค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ เบสสบู่ค่ะ ตาชั่งค่ะ ทัพพีค่ะ ตะไคร้ค่ะ อัญชันค่ะ
ขั้นตอนการทำน้ำสมุนไพรอัญชันนะคะ ขั้นแรกนะคะให้หั่นตะไคร้ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็อัญชันสองถ้วยนะคะ หลังจากนั้นเอา อัญชันกับตะไคร้เทลงในหม้อค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำค่ะ สองถ้วยค่ะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวให้เหลือน้ำหนึ่งถ้วยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการละลายเบสของสบู่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการหั่นเบสสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆให้ได้ หนึ่งพัน กรัมนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อได้ หนึ่งพัน กรัมเรียบร้อยนะคะ เราก็เทลงไปในหม้อค่ะ เมื่อเทลงไปแล้วนะคะ เราก็ให้นำหม้อนะคะ ไปวางไว้ที่หม้อน้ำเดือด นี่นะคะเรียกว่าการตุ๋นต่อไปนะคะเราก็จะ คนให้เบสสบู่ละลายค่ะ
จากนั้นตักใส่เหยือกนะคะ จากนั้นเทลงแม่พิมพ์ค่ะ
กรรไกรหาย
กรรไกรอยู่ไหนอะ
กรรไกรหายเอามานี่หน่อย
และนี่คือสบู่สมุนไพรพาฝันของนักเรียนโรงเรียนวัดทองทั่วเอกลักษณ์พาณิชย์ ในกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ซึ่งใช้สบู่ในการทำความสะอาดร่างกาย ลดการติดเชื้อ ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้นำผลิตภัณฑ์สบู่มาใช้ในโรงเรียนเป็นการเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบในท้องถิ่นค่ะ
โครงการที่พวกเราตั้งใจทำนี้ เพื่อฝึกทักษะในการทำงาน ทักษะความคิดในการผลิตสบู่ ในรูปแบบต่างๆ มีความพอเพียง โดยใช้วัตถุดิบในชุมชน มีความซื่อสัตย์ในการผลิตและจำหน่าย และมีจิตสาธารณะในการแบ่งปันผลิตภัณฑ์ ให้แก่ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้เป็นการเสริมรายได้ระหว่างเรียนค่ะ